สวัสดีครับทุกคน ชาว Car Craze สายกระบะครอบครัวและลุยงานหนักทั้งหลาย ลองจินตนาการดูสิครับ ในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ที่ Toyota Hilux Revo กลับมาพลิกโฉมครั้งยิ่งใหญ่ ไม่ใช่แค่กระบะแกร่งทน ที่เคยพิสูจน์ตัวเองในทุ่งรบและไซต์ก่อสร้างทั่วโลก แต่ครั้งนี้มันทะยานสู่อีกระดับด้วยแพลตฟอร์ม T N G A F ใหม่ที่แข็งแกร่งขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และฐานล้อยาวเพิ่ม หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร เพิ่มความ stable และ comfortable ราวกับ S U V ผสานระบบ Full Hybrid iForce Max Generation ใหม่ ที่เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด ลิตรเทอร์โบคู่ ทำงานคู่มอเตอร์ไฟฟ้าพ่นพลังรวมทะลุ สองร้อยยี่สิบแปด แรงม้า และแรงบิดมหาศาล หกร้อย นิวตันเมตร เพิ่มจากรุ่นก่อน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทำให้เร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในเวลาแค่ เก้า วินาที สัมผัสความทะยานที่ powerful และ smooth บนทางด่วน หรือลากของหนัก โดยไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำมัน เพราะโหมด E V ล้วนวิ่งไกลถึง แปดสิบ กิโลเมตร และอัตราประหยัดน้ำมันรวมสูงถึง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร ทำให้ค่าใช้จ่ายรายเดือนลดลงเกือบครึ่ง เหมาะสุดๆสำหรับคนไทยที่ต้องการทั้งความแรงลุยงาน และความประหยัดในชีวิตประจำวัน ลองนึกภาพกระบะคันนี้กำลังลุยฝนตกหนัก หรือขนของเต็มท้าย ด้วยดีไซน์ใหม่ที่ aggressive และ commanding กว่าเดิม ไฟหน้า Bi L E D Projector แบบ Sequential ที่ส่องสว่างคมชัดไกล สองร้อยห้าสิบ เมตร กริลหน้า Trapezoid ขนาดยักษ์สีดำ matte ที่ดุดันขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ผสานล้ออัลลอย ยี่สิบ นิ้วดีไซน์ใหม่ ที่ยึดเกาะพื้นเปียกชื้น หรือโคลนได้มั่นใจกว่าเดิม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ทำให้ทุกการขับขี่รู้สึก secure และ exhilarating ไม่เหมือนใคร ไม่ว่าจะส่งของไปตลาด หรือพาครอบครัวออกทริป มันคือ Ultimate Work Life Companion ที่ versatile อย่างแท้จริง ภายในห้องโดยสาร Double Cab ห้า ที่นั่งกว้างขวางสุดในคลาส อัปเกรดให้ Luxurious ราวกับรถยนต์นั่งส่วนตัว ด้วยหนังสังเคราะห์นุ่มสบาย และเบาะนั่งปรับไฟฟ้า แปด ทิศทาง พร้อม Memory Function รองรับหลังดีเยี่ยมแม้ขับยาวๆ แถมระบบ Toyota Safety Sense สามจุดศูนย์ ชุดใหม่ ที่เพิ่ม Panoramic View Monitor สามร้อยหกสิบ องศา และ Panoramic Sunroof ขนาดใหญ่ที่ลดความร้อนจากแดดไทยได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ช่วยให้ห้องโดยสารเย็นสบาย Ventilated ด้วยระบบ Climate Control สอง โซน ที่กรอง พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ เก้าสิ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์และหน้าจอสัมผัส สิบสี่ นิ้วรุ่นใหม่ เชื่อมต่อ Wireless Apple CarPlay และ Android Auto กับ Toyota Connect Gen ห้า ที่สั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยได้ลื่นไหล ช่วยให้คุณนำทางหรือสตรีมเพลงโปรด โดยไม่ต้องละมือจากพวงมาลัย สร้างความ effortless ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะทำงานหรือพักผ่อนระหว่างทาง ส่วนเทคโนโลยีความปลอดภัยก้าวหน้าด้วย ADAS ชุดเต็ม เช่นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน ไกล หนึ่งร้อยสามสิบ เมตร ระบบรักษาเลนที่ปรับพวงมาลัยเองแบบ Predictive และ Pre-Collision System ที่เตือนภัยล่วงหน้า ทำให้คุณและคนที่รักขับขี่ได้อย่าง Relax โดยไม่กลัวอุบัติเหตุกระทันหัน ด้วย Multi Terrain Select อัปเดตใหม่ที่รองรับ แปด โหมดขับขี่ รวม Crawl Control และ Downhill Assist Control ที่กระจายแรงบิดได้ละเอียดยิ่งขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ห้องโดยสารยังเงียบสงบ ด้วยฉนวนอะคูสติกใหม่ ลดเสียงลมและถนนลง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ผสาน Ambient Lighting แปด สี ที่ปรับ mood ได้ตามอารมณ์ ส่วนความ practical ก็เหนือชั้น ด้วยกระบะท้ายกว้างใหญ่ จุสัมภาระได้ถึง หนึ่งจุดสอง ตัน พับฝาขอบได้ รองรับลากของหนัก สามจุดห้า ตัน พร้อม Power Outlet สองร้อยยี่สิบ โวลต์ในกระบะ และ Power Tailgate เปิดปิดไฟฟ้า ช่วยให้คุณขนของก่อสร้าง หรืออุปกรณ์แคมปิ้งไปเที่ยวได้ง่ายดาย โดยไม่เสียความสวยงาม ราคาเข้าถึงง่ายสำหรับความคุ้มค่า รุ่นฐาน Pre-Runner สอง ดับเบิลยู ดี เริ่มต้นที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ให้ไฮบริดพื้นฐานและฟีเจอร์ครบ ในขณะที่รุ่นท็อป GR Sport สอง ดับเบิลยู ดี เอ ที อยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท มาพร้อม Full Option ที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันคือ Wise Choice สำหรับชีวิตที่ Active และ Productive สรุปแล้วครับ สองพันยี่สิบเจ็ด Toyota Hilux Revo คือกระบะที่ Thrilling และ Outstanding ที่สุดในปีนี้สำหรับใครที่ต้องการความแกร่งแบบ Legendary ผสาน Hybrid Powerful มันไม่ใช่แค่รถ แต่คือ Lifestyle Partner ที่ช่วยให้ทุกการลุยกลายเป็นความสำเร็จ ถ้าพร้อมอัปเกรดแล้วไปจองที่โชว์รูม Toyota ใกล้บ้านเลย แล้วมาบอกในคอมเมนต์ว่าฟีเจอร์ไหนที่ทำให้คุณตกหลุมรักมากที่สุด สมัครสมาชิก Car Craze ไว้ไม่พลาดรีวิวกระบะเด็ดๆต่อไปนะครับ บาย